MG ฉลองแบรนด์ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี นำรถยนต์รุ่นใหม่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับไฮไลท์รถยนต์ MG ในปีนี้ ภายในบูธจะได้พบกับ สปอร์ตโรดสเตอร์ไฟฟ้า คันแรกในเมืองไทย New MG Cyberster รุ่นพวงมาลัยขวา และยังเป็นครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย โดยเปิดราคามาที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท New MG สี่ Electric Hatchback อี วี รุ่นยอดฮิต เผยโฉมตัวแรงรุ่น XPOWER พร้อมรุ่นประกอบไทยทั้ง Standard Range และ Long Range นอกจากนี้ยังมีการแนะนำ อี เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ New MG Maxus เซเว่น รวมถึงการเปิดตัว New MG ไฟว์ Pro พร้อมรุ่นอื่นๆอีกเต็มพื้นที่
คอนเซปต์บูธในปีนี้เรายังคงเน้นที่คำว่า evolution is now evolution เนี่ย <coughs> ก็คือตัว อี วี อยู่ข้างหน้านะครับเพื่อจะสื่อให้เห็นว่าตัว อี วี เนี่ยจะเป็น evolution นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งเรื่องรถยนต์สันดาปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการที่จะทำเรียกว่าทำ display booth ของเรานะครับ ก็เน้นเรื่องรถไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปยังถือว่าเป็น combination ของตลาดรถยนต์ของเมืองไทยอยู่ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมบูธรถยนต์ MG ของเรานะครับ อย่างที่เรียนทราบปีนี้เรามีไฮไลท์เยอะมากนะครับ Cyberster นะครับ ตัวพวงมาลัยขวา พร้อมกับ interior ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกค้าที่จองไว้แล้วนะครับ เรียกว่าเข้าไปเว็บไซต์เราเพื่อจะเลือกสีที่ต้องการนะครับ เรามียังรถยนต์ เอ็ม จี สี่ นะครับ ทั้งในแบบรุ่น normal range long range แล้วก็ X Power ด้วย แล้วก็มาชมตัว เอ็ม พี วี ไซส์กลางที่มาเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยก็คือตัว MG Maxus เซเว่น นะครับ อยากให้ทุกท่านทุกท่านนะครับมาชมพร้อมกับตัว เอ็ม จี ไฟว์ Pro รวมถึงรถยนต์รุ่นอื่น ๆ ที่เรามีที่จะให้แคมเปญที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ง่ายกับแบรนด์ MG นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธรถยนต์ MG ในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่บูธ MG นะครับที่เป็นผู้นำและผู้บุกเบิกรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ ก็วันนี้นะครับเขาเปิดรถรุ่นใหม่หลายรุ่นมาก สี่ รุ่นนะครับ สี่ รุ่นหลักๆ แล้วก็รุ่นย่อยที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี สี่ Cyberster Maxus เซเว่น นะครับ แล้วก็ เอ็ม จี ห้า นะครับ ทั้งหมดเนี้ยมีให้ชมกันในงานมอเตอร์โชว์ที่บูธ MG นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพาชมกันครับว่าแต่ละรุ่นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างสำหรับรถยนต์ในบูธ MG ครับ มากันที่คันแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้า New MG Cyberster นะครับ รถสปอร์ตโรดสเตอร์ไฟฟ้าแบบ สอง ที่นั่งเปิดประทุนนะครับ รุ่นแรกของค่าย MG นะครับ ที่เป็น iconic รถสปอร์ตสุดคลาสสิกนะครับ รูปโฉมสวยงามโดดเด่นด้วยเส้นสายที่โค้งมนนะครับ ด้านท้ายนะครับมีไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น ทั้งยังดูเท่กว่าใครนะครับ ด้วยประตูปีกนกแบบปุ่มสัมผัสเปิดปิด ที่สามารถกำหนดมุมเปิดปิดของประตูได้นะครับ ทั้งยังมีเซ็นเซอร์ป้องกันความปลอดภัยในการเปิดในที่แคบ ภายในเน้นโทนสีเทาดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับพวงมาลัยเป็นแบบท้ายตัด multifunction นะครับ มีปุ่ม Super Sport นะครับที่ให้การขับขี่ที่สนุกเลย คอนโซลกลางนะครับ ออกแบบทันสมัยนะครับ พร้อมหน้าจอต่างๆนะครับ นี่คือการปิดเปิดของประตูนะครับ เป็นประตูปีกนกนะครับ ที่สามารถทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ เรียกว่าถึงเป็นรถสปอร์ตนะครับ ก็มีออปชันต่างๆอำนวยความสะดวกมาจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ปั๊มเบรกสีแดง Brembo นะครับที่คู่หน้านะครับ ให้การเบรกที่มั่นใจนะครับ และถึงแม้คันนี้จะเป็นรถสปอร์ตไฟฟ้านะครับ แต่ด้านหลังสามารถเก็บของได้ เรียกว่าไปเดินทางไปไหนเนี่ยสามารถใส่สัมภาระต่างๆ ไปได้อย่างสบายเลยครับ สำหรับขุมพลังของเจ้า MG Cyberster คันนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับ สี่ ล้อนะครับ ให้พลังสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า กับแรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ทำได้ในเพียงเวลา สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่มีความจุ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง MG Cyberster เปิดราคามาที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มากันที่ไฮไลท์รุ่นต่อไปนะครับ ก็คือเจ้า New เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ เป็นรถแฮชแบ็กไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทาง MG เปิดตัวใหม่เป็นรุ่นประกอบไทยนะครับ ก็เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนภายนอกบ้างนะครับ ก็คือสีใหม่นะครับ สีนี้คือสีส้มใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ รวมถึงล้อยางนะครับ ที่เปลี่ยนสเปคยี่ห้อใหม่นะครับ โดยจะเป็นล้ออัลลอยพร้อมฝาพลาสติกครอบนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น Standard Range นะครับ ส่วนในรุ่น Long Range และ XPOWER นะครับ จะเป็นล้อแบบ สิบแปด นิ้วพร้อมฝาครอบครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับ Adaptive Grille นะครับ ที่สามารถปรับองศาให้สอดคล้องกับความเร็วได้อีกด้วย มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารของเจ้า New เอ็ม จี โฟร์ Electric บ้างนะครับ ก็เรียกว่ายังคงความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเช่นเดิมนะครับ หน้าจอนะครับจะปรับเปลี่ยนเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ให้ความชัดเจนแล้วก็ใหญ่โตนะครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ พร้อมหน้าจอดิจิตอลต่างๆนะครับ ควบคุมได้อย่างทั่วถึงทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วยังมีอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายมาให้ใช้งานอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อีกด้วยครับ โดยในรุ่นใหม่นี้นะครับก็มีการปรับเพิ่มออปชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือมือจับนะครับ ติดตั้งมาให้ครบทั้ง สี่ ตำแหน่งนะครับ ใช้งานกันสะดวกสบายกันไปเลยครับ โดยขุมพลังมอเตอร์ของเจ้า เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ ทั้งรุ่น Standard Range และ Long Range นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า กับแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยในรุ่น Standard นะครับ มาพร้อมความจุ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ สามารถทำระยะทางได้สูงสุด สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่น Long Range นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ สามารถทำระยะทางได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง โดย New เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ รุ่น Standard Range รุ่น D เปิดราคาที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น X เปิดราคาที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Long Range รุ่น V นะครับ เปิดราคาที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มากันที่เจ้า New เอ็ม จี สี่ Electric รุ่น High Performance นะครับ ก็คือตัว XPOWER นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือสีของตัวรถเขานะครับ ที่จะเป็นสีเขียวหลังคาดำนะครับ พร้อมกับล้อแล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกสีส้มนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้นะครับ โดยขุมพลังของเจ้า XPOWER นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์หน้าหลังนะครับ ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้ากับ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ทำได้ในเพียงเวลา สามจุดแปด วินาที แบตเตอรี่ของ XPOWER นะครับ มีขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สำหรับการชาร์จเร็วแบบ Quick Charge นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบหก นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบธรรมดาหรือ normal charge นะครับ จะได้ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และรองรับไฟสูงสุดถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ โดย ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลาอยู่ที่ เก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ส่วนของภายในโดยสารของ XPOWER นะครับ รูปทรงภายในการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ แตกต่างกันที่วัสดุนะครับ จะเป็นหนังพร้อมกับหนังอะคันทาร่านะครับ ที่ให้ความพรีเมียมสวยงามแล้วก็สปอร์ตในการขับขี่ นอกจากนี้พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายในทุกการเดินทาง โดย New เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น XPOWER All Wheel Drive เปิดราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มากันที่รถซีดานอีกคันนะครับ ที่ทาง เอ็ม จี ได้เปิดตัวในวันนี้ก็คือเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะครับ ด้วยรูปโฉมที่มีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะด้านหน้านะครับ ให้ความโฉบเฉี่ยวไฟหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ ให้ความสปอร์ตและสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ โดดเด่นด้วยตัวกระจังหน้าแบบสามมิตินะครับ เป็น Black Chrome นะครับ ที่มีความแวววาวสวยงาม มาพร้อมล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดีไซน์ใบพัด ห้า ก้านนะครับ พร้อมคาลิเปอร์สีแดงนะครับ ยางที่ให้มานะครับ จะเป็นขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ให้ความสวยงามสปอร์ตดูดีเลยทีเดียว โดยเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เมื่อเดินไปดูที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะพบว่าเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่มีลวดลายเส้นสายที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ ที่เป็นวัสดุสีดำเงานะครับ ตัว Emblem เอ็ม จี ไฟว์ ก็เป็นสีดำนะครับ อามองโดยรวมแล้วถือว่ามีความสปอร์ตลงตัวกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้ารุ่นใหม่คันนี้ ครับและเมื่อมามองที่ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นเส้นสายของตัวถังนะครับ ที่ลากจากด้านหน้าแล้วลากมาที่ด้านหลังนะครับ รูปทรงที่เรียกว่าออกแบบมาได้สวยงาม เข้ามาดูกันที่ภายในบ้างนะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro คันนี้นะครับก็คือความกว้างขวางของห้องโดยสารที่เรียกว่าอยู่ระดับแถวหน้าของคลาสนี้นะครับวัสดุต่างๆนะครับสวยงามพวงมาลัยแบบท้ายตัดนะครับดูสิครับหนังต่างๆเนี่ยมีดูมีคุณภาพนะครับการออกแบบการใช้งานต่างๆถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่จับถนัดมือนะครับตัวเบาะนะครับเน้นเป็นหนังนะครับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่นะครับตัวหนังมีความนุ่มมือนะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับตกแต่งด้วยแถบสีแดงเน้นความสปอร์ตของตัวรถนะครับฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ใช้งานกันแบบครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro ครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับซันรูฟไฟฟ้านะครับที่ยากจะเห็นในรถในคลาสนี้นะครับทาง เอ็ม จี ก็ติดตั้งมาให้ใช้งานกันนะครับเรียกว่าสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับตัวบานก็มีความกว้างพอประมาณนะครับเพียงพอกับการใช้งานนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับตัวเบาะนะครับกว้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับจุดชาร์จต่างๆมีมาให้ช่องเก็บของต่างๆมีมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ในการเดินทางได้สะดวกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมากันที่ด้านท้ายนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะครับก็มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ครบครันนะครับชุดโป่งชุดปะไม่มียางอะไหล่นะครับคันนี้ห้องเก็บสัมภาระถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมากันที่ขุมพลังของเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะครับเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แปด สปีดนะครับที่มาพร้อมกับระบบช่วงล่าง Euro Tuning Suspension นะครับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะครับที่ให้การขับขี่ที่มั่นใจนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้า เอ็ม จี ไฟว์ Pro ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบครบครันจัดเต็มในสไตล์ของ เอ็ม จี นะครับเรียกว่าทุกระบบที่มีในรถยนต์ เอ็ม จี คันนี้ก็มีครับ New เอ็ม จี ไฟว์ Pro มีเลือกสองรุ่นนะครับรุ่น D เปิดราคาที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรุ่น X เปิดราคาที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มากันที่ไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับก่อนหน้านี้นะครับทาง เอ็ม จี ได้เปิดตัวเจ้า Maxus ไนน์ ไปแล้วนะครับก็คือรถ เอ็ม พี วี รุ่นใหญ่นะครับของเขานะครับในปีนี้นะครับทาง เอ็ม จี ได้นำเจ้า Maxus เซเว่น นะครับก็คือรุ่นที่ย่อมลงมาหน่อยนะครับขนาดเล็กลงมาแต่ก็ไม่ได้เล็กลงมามากนะครับถ้าได้ไปดูตัวจริงจะเห็นเลยนะครับว่าตัวรถคันนี้มีความกว้างใหญ่นะครับแต่ตัวรถจะสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับรูปโฉมภายนอกถือว่าให้ความสวยงามทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่เรียกว่าใช้กำลังไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถชาร์จใช้งานแล้วก็เดินทางกันแบบสบายๆนะครับ โดยขุมพลังของเจ้า New MG Maxus เซเว่น คันนี้นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบ เก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ สามารถให้ระยะทางวิ่งสูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยระบบ ดี ซี Quick Charge นะครับ รองรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารของเจ้า New MG Maxus เซเว่น นะครับ โดยพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ด้านนะครับ ด้านหน้าผู้ขับขี่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เพียงพอการใช้งานของผู้ขับขี่นะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ กว้างขวางตัวเบาะเป็นแยกอิสระนะครับ ปรับด้วยมือนะครับ ด้านหลังเบาะแถวที่สามก็กว้างขวางนั่งสบายเข้าออกสะดวกนะครับ ด้านบนหลังคายังมีหลังคา panoramic sunroof ด้วยนะครับ ที่สามารถเปิดรับลมภายนอกได้อีกด้วยนะครับ มากันที่ความสุขสบายของผู้ขับขี่นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หน้าจอต่างๆ ชัดเจนใหญ่โตนะครับ มีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ เรียกว่าต่อเชื่อมกัน สอง จอนะครับ ใหญ่โตกันเลยทีเดียวมาพร้อมลำโพง แปด จุดนะครับ ที่ให้คุณภาพเสียงดีเยี่ยมนะครับ พร้อมกับ wireless charge แบบไร้สายนะครับ ที่ใช้งานได้สะดวกสบายเหมาะกับยุคสมัยนี้นะครับ จุดชาร์จต่างๆก็มีมาเพียบหลากหลายรูปแบบให้ใช้งานกันครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า New MG Maxus เซเว่น คันนี้นะครับ ก็มีข้อโดดเด่นเรื่องความกว้างขวางของห้องโดยสารแหละครับ ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตเท่ารุ่นพี่ Maxus ไนน์ นะครับ แต่เพียงพอการใช้งานนะครับ เรียกว่าเป็นรถไฟฟ้า เอ็ม พี วี อีกคันนะครับ ที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบใช้งานได้หลากหลายนะครับ สำหรับ New เอ็ม จี สี่ Maxus เซเว่น คันนี้นะครับ ก็มีกำหนดนำเข้ามาจำหน่ายและเปิดตัวในประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทาง MG ก็จะมีการให้สิทธิ์กับผู้ที่มาจองในงานนี้ไว้ก่อนนะครับ และจากที่เรา ลองสอบถามสืบค้นดูนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ในช่วงล้านกลางๆถึงล้านปลายๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีขนาดย่อมและออปชั่นต่างๆเนี่ยให้ความสะดวกสบายในแบบที่เรียกว่าประหยัดนะครับ ตามสไตล์ของ Maxus เซเว่น นะครับ ที่อาจจะไม่ได้หรูหราพรีเมียมมากเท่ากับเจ้า Maxus ไนน์ นะครับ ที่เป็นรุ่นพี่ของเขานะครับ เรียกว่าตามสไตล์เลยครับ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับ ถ้าต้องการความสบายแบบสุดขั้วนะครับ ก็ไป New MG Maxus ไนน์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นย่อมลงมาหน่อยคือ New MG Maxus เซเว่น เป็นรถอีกไซส์หนึ่งที่น่าสนใจน่าใช้งานสำหรับครอบครัวในยุคปัจจุบันครับ และทางค่าย MG นะครับก็ยังมีจัดแสดงรถยนต์รุ่นอื่นๆของทางค่ายอีกเต็มพื้นที่นะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ MG พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษจากรถยนต์ทุกรุ่นในค่าย MG ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครับผม